สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขึ้นมา S Health เนี่ยเอาบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้จิตมาที่ Chocolate Ville อ่าเดี๋ยวจะ pan ให้ดูว่าที่นี่คือ Chocolate Ville นะ Chocolate Ville เพื่อจะลอง test นะคะ วิ่ง สาม กิโลดูว่าตัวเครื่องของเอ่อ Samsung Galaxy เอส ห้า แล้วก็ตัว Gear Fit เนี่ยเขาแม่นยำแค่ไหน เทียบกับตัวไมล์ของจักรยานนะคะ เพราะว่าจิตวัดระยะไว้แล้วล่ะว่าจิตจะวิ่งประมาณนี้ โดยใช้ไมล์จักรยานเนี่ย วัดดูนะคะ เป็นระยะทางเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันที่ตอนแรกเราก็เซตค่าก่อนเนาะ เข้าไปที่ S Health ทำมาหากินกันนิดนึงอ่า นะคะที่จิตเข้ามาหน้า S Health แล้วนะคะ เราก็ไปที่ Exercise นะคะ ก็มันติ๊กอยู่ที่ running นะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ติ๊กอยู่ที่ตัว running นะคะ ก่อนที่จะไปเนี้ยเราก็เช็คกันก่อนว่าจิตได้ connect กับตัว Gear Fit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ Gear Fit ค่ะ กลับมาที่ Gear Fit แล้วก็เซตที่ Exercise เช่นเดียวกัน running เดี๋ยวนะคะ start นะคะ เดี๋ยวนะ เอ้ย แต่ก่อน start ก็มี coaching นะคะ select a method for determine your maximum heart rate แล้วแต่ว่าจะเซตหรือเปล่านะคะ โดยปกติแล้วถ้าวิ่งก็ heart rate มันจะขึ้นไปโดยปกติของจีนะคะก็จะขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า สูงสุดนะคะ แต่เอ่อ average ก็ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็ตั้ง auto ไป set goal นะคะจีไม่ได้ set goal อะไร เดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันนะคะ ตอนนี้เราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ขอตัวไปวิ่งก่อนนะคะ แล้วเจอกันหลังจาก สาม กิโลจ้า